โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง Web Developer แบบ Basic เท่านั้นนะ โอเค โดยเนื้อหาจะมีอยู่ 3 อย่างก็คือ html css แล้วก็ javascript นะ โอเค ต่อมานี่คือคำย่อของมัน html css แล้วก็ javascript ก็คือ javascript เลยไม่มีตัวย่อนะครับ โอเค อันนี้คือความหมายของมัน ถ้าดูแบบผิวเผินก็คือ html เป็นแท็กแท็กหนึ่งก็คือตัวหนังสือธรรมดาที่อยู่บนหน้าเว็บ ส่วน css เอาไว้ตกแต่งหน้าเว็บให้ดูสวยงาม javascript ก็คือพวกแบบเอฟเฟกอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราลองมาดูอีกที โอเค อย่างเช่น ในบ้านมีอะไรบ้าง ก็นี่คือ html ก็จะมีเช่นมีประตู มี 2 ประตู มี 10 หน้าต่าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่ละอย่างหน้าตาเป็นยังไง ก็คือ css เช่น ประตูบานแรกอาจจะสีฟ้า ประตูบานที่ 2 อาจจะสีแดง แต่ละอย่างทำยังไงได้บ้าง ทำอะไรได้บ้าง ก็คือ javascript เช่น ประตูนี้เปิดแล้วเสียงดังขึ้น อีกประตูนึงเปิดแล้วไฟเปิดขึ้น โอเค เราจะมาสรุปกันก็คือว่า html ก็คือ เป็นตัวอักษรที่อยู่บนเว็บไซต์ที่ไม่มีอะไรสวยงาม แต่ css จะมาช่วยในเรื่องการตกแต่งทำให้ตัวหนังสือหรือ background อะไรเงี้ยสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ javascript ก็คือการทำให้มีรูปแบบลูกเล่นเอฟเฟกต์เช่นแบบโค้ดนี้อาจจะมีตัวหนังสือแบบสไลด์มา อาจจะมี input อะไรอย่างเงี้ยมานะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างกันอีกที โอเคครับ โอเค สไลด์นี้ก็จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาอ้างอิงเว็บนี้ในการสร้างเว็บของเรานะ สร้างโปรเจกต์ของเราก็คือเว็บไซต์นี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครอยากจะลองเข้าไปเล่นดูก็เล่นได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าโค้ดพวกนี้ทำอะไรได้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะสร้างเว็บหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเค โอเคครับ งั้นสไลด์นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ